ฝันว่าได้ทอง ฝันเห็นทอง มีคำทำนายฝันว่าอย่างไร พร้อมเลขเด็ดให้โชคค่ะ ความฝันที่เกี่ยวกับทอง คนส่วนใหญ่เชื่อว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้น เพราะทองเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ จะมีโชคลาภเข้ามาในชีวิต ซึ่งการฝันว่าได้ทอง ไม่ว่าคุณจะฝันว่าได้ทองหรือเห็นทอง ก็จะมีความหมายหลากหลายรูปแบบแตกต่างกันออกไป วันนี้เรานำคำทำนายฝันต่างๆ มาให้นะคะ ฝันว่าได้ทอง มีคำทำนายว่า การฝันว่าได้ทองเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงความสำเร็จ จากที่คุณนั้นได้พยายามมา และมีเรื่องโชคลาภที่จะเข้ามาในอนาคต ถ้าคนที่ฝันเป็นผู้หญิง จะมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่ที่มีฐานะร่ำรวย หากคุณฝันเห็นแค่เอาทองมาใส่ แต่ใส่ผิด หรือใส่ไม่ได้ หรือทำทองหล่นหาย อาจทำนายได้ว่าคุณอาจจะเสียโอกาสบางอย่างไปจากความประมาทของคุณ โดยไม่รู้ตัวค่ะ เลขเด็ดจากความฝัน เจ็ดห้า สามสอง เจ็ดเก้า ห้าสี่ และ เจ็ดหก ค่ะ หากคุณฝันเห็นทอง มีคำทำนายฝันว่า คุณจะได้รับข่าวร้ายให้เสียเกียรติยศ ชื่อเสียง ทั้งที่ไม่เป็นความจริง หรืออาจจะได้รับข่าวดี ทำอะไรจะมีคนคอยช่วยเหลือ เดินทางจะมีคนคอยอนุเคราะห์ ไม่เดือดร้อน เลขเด็ดจากความฝัน ศูนย์สาม สี่เจ็ด สามหนึ่ง สามเก้า และ ศูนย์หนึ่ง ค่ะ หากคุณฝันว่าได้ทองรูปพรรณ หรือฝันเห็นทองรูปพรรณ ทำนายได้ว่าในช่วงเวลานี้คุณอาจจะได้กลายเป็นคุณแม่มือใหม่ มีโอกาสตั้งครรภ์ และหากคุณตั้งครรภ์อยู่แล้ว คุณอาจจะได้ลูกสาวหน้าตาน่ารัก และเป็นคนที่พ่อแม่พึ่งพาได้ยามที่เธอโตขึ้นค่ะ ในอีกมุมด้านการงานของคุณ อุปสรรคใดๆที่คุณได้เคยติดขัดมาก่อนหน้านี้จะคลี่คลายลง เพราะอาจจะมีคนเข้ามาสนับสนุน หรือช่วยเหลือคุณให้สามารถทำสิ่งต่างๆให้ผ่านไปได้อย่างลุล่วงค่ะ เลขเด็ดให้โชค หกสี่ สามเก้า สองเก้า สี่สาม และ หกเก้า ค่ะ หากคุณฝันว่าได้ทองคำแท่ง ทำนายฝันได้ว่าคนที่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจจะผ่อนคลายขึ้น เพราะทุกอย่างกำลังจะคลี่คลาย ใครที่มีแพลนที่จะเปลี่ยนงานในช่วงนี้ถือได้ว่าเป็นจังหวะที่ดี เมื่อเปลี่ยนแล้วชีวิตจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หรืออาจรุ่งโรจน์รุ่งเรืองโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำค่ะ เลขเด็ดให้โชค หกศูนย์ สามศูนย์ สี่สอง ศูนย์หนึ่ง และ หกเจ็ด ค่ะ ฝันว่าได้ทองคำแท่งมากกว่าหนึ่งบาท ทำนายฝันได้ว่าคุณมีเกณฑ์ได้ลูกเพิ่ม และจะได้ลูกเป็นผู้หญิง ด้านการงานจะก้าวหน้าไม่มีปัญหาลำบากใจอะไร เพราะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์อยู่เสมอค่ะ เลขเด็ดจากความฝัน หกศูนย์ สามศูนย์ สี่สอง ศูนย์หนึ่ง และ หกเจ็ด ค่ะ หากคุณฝันว่าได้จับทอง ทำนายฝันได้ว่าในอนาคตคุณจะประสบความสำเร็จแบบเหนือความคาดหมาย จากความพยายามของคุณเอง ทั้งเรื่องการลงทุน สิ่งไหนที่ได้ลงทุนไปไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือการค้าขายใดๆก็ตาม เวลาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ของคุณกำลังจะมาถึงแล้วค่ะ หรือหากว่าคุณกำลังเริ่มทำอะไรสักอย่าง ให้เริ่มทำได้เลย อย่ามัวลังเล เพราะนับเป็นโอกาสทองที่คุณควรจะรีบคว้าเอาไว้ค่ะ เลขเด็ดให้โชค แปดเก้า เจ็ดหนึ่ง สองหก เก้าหนึ่ง และ แปดหนึ่ง ค่ะ หากคุณฝันว่าได้ซื้อทอง ทำนายฝันได้ว่า คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนสนิทหรือคนแปลกหน้า งานที่ค้างคาหรือติดขัดอยู่จะประสบความสำเร็จไปได้อย่างราบรื่น และมีเกณฑ์ที่คุณนั้นจะได้โชคลาภเงินทอง ไปจนถึงโอกาสต่างๆ ถือว่าเป็นช่วงขาขึ้น ทำอะไรก็เหมาะเจาะดีไปหมดจริงๆค่ะ เลขเด็ดให้โชค สามหก เก้าศูนย์ สี่สอง หกเก้า และ สามสาม ค่ะ หากคุณฝันว่าทองขาดหรือหลุดออกจากกัน ทำนายฝันได้ว่า ช่วงนี้คุณต้องระมัดระวังตัวให้ดี เพราะการฝันแบบนี้อาจหมายถึงความรักที่กำลังจะพบกับปัญหา มีเรื่องที่ต้องผิดใจกัน หรืออาจถึงขั้นต้องเลิกรากันไปเลย เป็นเพราะมีคู่แข่งหรือศัตรูเข้ามาปั่นป่วน ทำให้ความรักของคุณไม่ราบรื่น เพราะฉะนั้นทำอะไรช่วงนี้ต้องมีสติ อย่าวู่วาม ค่อยๆคุยและทำความเข้าใจกันนะคะ เลขเด็ดให้โชค หนึ่งสาม ห้าเก้า สี่สอง สามสี่ และ หนึ่งสี่ ค่ะ หากคุณฝันว่าได้ทองหนึ่งเส้น ทำนายฝันได้ว่า ฝันครั้งนี้เป็นฝันดี เพราะช่วงนี้คุณจะได้รับโชคลาภจากผู้ใหญ่ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็มีคนสนับสนุน จะประสบความสำเร็จในเรื่องที่คุณได้คาดหวังไว้ ด้านการงาน มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง กิจการรุ่งเรือง และการเงินไม่ขาดค่ะ เลขเด็ดให้โชค หกแปด เจ็ดสาม สามหก แปดห้า และ หกหนึ่ง ค่ะ หากคุณฝันว่าได้ทองสองเส้นขึ้นไป ทำนายได้ว่าช่วงนี้ดวงของคุณกำลังขึ้นสุดๆ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ราบรื่นไร้อุปสรรค ไร้ความกังวลใจ แต่ก็อย่าประมาทควรใช้ชีวิตอย่างมีสติด้วยนะคะ เลขเด็ดจากความฝัน หกแปด เจ็ดสาม สามหก แปดห้า และ หกหนึ่ง ค่ะ หากคุณฝันว่ามีคนเอาทองมาให้ ทำนายฝันได้ว่าด้านความรักของคุณในช่วงนี้ต้องระวังให้มาก ระวังในเรื่องของคนรักจะนอกใจ หากมีเรื่องไม่เข้าใจกัน อย่าปล่อยทิ้งไว้นานค่ะ เลขเด็ดจากความฝัน หนึ่งหก หนึ่งสาม หกหนึ่ง หกเก้า และ หนึ่งหนึ่ง ค่ะ ข้อควรระวัง การทำนายฝันเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น ไม่ได้หมายความว่าความฝันที่เกี่ยวกับทองจะกลายเป็นจริงเสมอไป หากฝันเห็นก็อย่าเพิ่งวิตกกังวลหรือคาดหวัง ลองพิจารณาองค์ประกอบอื่นๆ ของความฝันเพิ่มเติม แล้วตีความตามความเหมาะสมกับประสบการณ์และมุมมองของตัวเอง จะดีที่สุดค่ะ ขอให้ผู้ฝันพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีแต่โชค มีแต่ลาภ ขอบคุณที่รับชมค่ะ